ท่านรัฐมนตรีคงจะมีงานยุ่งมากไหนจะเรื่องหมูเถื่อนสปก.ท่านจึงแต่งตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมาช่วยงานเรื่องแบบนี้พอเข้าใจกันได้แต่เรื่องทั้งหลายเหล่านี้เริ่มจากชุดเฉพาะกิจของท่านทราบนายแพทย์พลเดชกล่าวว่าขอฝากนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและหัวหน้าพรรคการเมืองที่รับผิดชอบรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอจงบำบัดปัดเป่าความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนและบ้านเมืองของเราเพราะที่นี่คือยางพาราไม่ใช่แป้ง
พญานาคราชตั้งด่านเข้ม งวดยิ่งขึ้น จนเกิดสภาพด่านซ้อนด่านหมายถึงด่านเกษตรไปซ้อนด่านความมั่นคงที่มีอยู่แล้ว แม้กระทั่งการซื้อขายสินค้าเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านตามชายแดนก็พลอยกระทบไปด้วย ซื้อหอมหัวแดง10 กิโลกรัมซื้อหมากพลูที่ใช้เคี้ยวเล่นตามวิถี ชีวิต5ใบ10ใบก็ต้องแสดงเอกสาร ถ้าไม่มีเอกสารแสดงก็ใช้อำนาจอายัดทันที ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นอำนาจอะไรเป็นอำนาจของใครอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับไหนแต่ชาวบ้านร้านถิ่นที่นั่นก็ต้องเกรงกลัวกันไว้ก่อน หรือว่ารัฐบาลนี้จะมีนโยบายพิเศษอันใด ที่จะทำให้ ชีวิตชาวบ้านในระดับรากหญ้าได้รับการกระทบกระเทือนถึงป่านนี้ มีเสียงนินทาหนาหูครับว่าแท้ที่จริงชก.พญานาคราชตั้งด่านเข้มงวดนั้นก็เพื่อจัดระบบ ขนส่งสินค้า จัดระบบระเบียบการขนส่งสินค้ายางพาราประเภทข้ามแดนหรือเรียกว่าทรานสิต ที่ส่งข้ามแดนชายแดนจามแนวชายแดนเพื่อปลายทางไปสู่ประเทศที่3แต่ที่แอบแฝงมาคือการใช้อำนาจอิทธิพลจัดการคู่แข่งทางธุรกิจของพวกพ้อง กลุ่มที่ยอมจ่ายค่ากล้วยเป็นที่เรียบร้อยก็ผ่านได้ ถ้าเป็นรถพ่วงที่ไม่ใช่ของเสี่ยนอเสี่ยสอก็อย่างหวังจะได้ผ่าน ส่วนรายเล็กรายน้อยก็ต้องยอมจ่ายค่าผ่านทางเป็นครั้งครั้งไป สิ่งนี้คือตัวอย่างที่อยู่บนจอนะครับตัวอย่างพาดหัวข่าวบนหน้าสื่อท้องถิ่นนะครับทั้งเรื่องคิว30 คันต่อวัน เรื่องเส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่เรื่องผัดไทยไม่มีเส้นนะครับเป็นต้นนะครับ ท่านก็ ดูและพิจารณาเอาเองนะครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับ มกราคม 2567 เริ่มปีใหม่ มีการจัดคิวใหม่เป็นมาตรการใหม่ผู้ประกอบการต้องร้องโอดครวญเพราะราคาค่าผ่านทางปรับจาก 1,000 บาทเป็น 5,000 บาทต่อรถยาง1พ่วง และต้องจ่ายเพิ่มพิเศษแยกจากบัญชีของนายอีก 1,000 บาทเพื่อส่งมอบให้เสคนหนึ่ง เรื่องที่เขานินทาดังขึ้นทุกวันว่าคนใกล้ชิดของนักการเมืองไปสร้างโรงงานรับซื้อน้ำยางเพื่อผลิตยางแผ่นในประเทศเพื่อนบ้านไม่ไกลจากแนวชายแดน ท่านรัฐมนตรีได้รับทราบเรื่องนี้บ้างหรือไม่ครับ ที่หนักไปกว่านั้นผู้ร้องทุกข์ยิ่งถูกกดดันเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะเขาจงใจที่จะไปตั้งด่านเฉพาะกิจ ตรงหน้าทางเข้าโรงรับซื้อยางของหจก.ทิติพงศ์การยางผู้เป็นเจ้าทุกข์ พร้อมกับคำขู่ว่า ไม่จ่ายก็ทำธุรกิจไม่ได้ ถ้านำเรื่องไปฟ้องก็อย่าหวังว่าจะอยู่ในพื้นที่ได้ นี่คือโทษฐานที่ไม่ยอมมอบกล้วยท่านประธานครับ ก็ผมไม่อยากจะใช้คำว่าบุฟเฟ่คาบิเนตสำหรับรัฐบาลชุดนี้ แต่ด้วยพฤติกรรมด้วยพยานหลักฐานที่ปรากฏ ส่อชัดถึงตัวอย่างการใช้อำนาจแต่งตั้งทีมงานนักการเมืองเข้าไปจัดสรรผลประโยชน์สินค้าเกษตรในพื้นที่ กรณีอำเภอสังขละเป็นเพียงตัวอย่างเดียวในจำนวนนับสิบนับร้อยตัวอย่าง ต่างคนต่างเข้าไปปล้นสะดมรีดไถชาวบ้านกันใจชอบตามใจชอบราวกับบ้านเมืองไม่มีปือมีแค่มี คือมีแปร ซ้ำเติมความทุกข์ยากแก่ประชาชนที่ทำหาหากินโดยสุจริต เพราะที่นี่ มันเป็นยางพาราครับ ไม่ใช่ก้อนถ่านไม่ใช่ผงฝุ่นไม่ใช่ธุลีดินท่านประธานครับ ประเทศจีนสามารถเอาชนะปัญหาความยากจนในหมู่ประชากร800 ล้านคนในช่วงสุดท้ายได้นั้น เป็นเพราะผู้นำของประเทศเขาเริ่มจากนโยบายการปราบโกงอย่างเฉียบขาด ทั้งปราบเสือและตีแมลงวันไปพร้อมกัน จึงเกิดแรงศรัทธาจากประชาชนอย่างกว้างขวางหนุนเนื่องกลายเป็นพลังทางการเมืองที่เข้มแข็งมีเสถียรภาพจนสามารถทำการใหญ่ได้สำเร็จในทุกๆเรื่องต่อมา สำหรับเรื่องนี้ ที่กับผมเล่ามาใครคือเสือใครเป็นบรรดาแมลงวันก็คงมีความชัดเจนอยู่ในตัว กระผมจึงอยากขอฝาก ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและหัวหน้าพรรคการเมืองที่รับผิดชอบ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอจงบำบัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนและชาติบ้านเมืองของเราด้วยเทอญ เพราะที่นี่คือยางพาราไม่ใช่แป้งขอบคุณครับท่านประธาน